อย่าตีกันอย่าตีกันพี่บัวบอก บัวมา ดึงไว้ดึงไว้บัวดึงไป เตะไว้อย่าบัวอย่าห้ามพี่บัวอย่าห้าม ดึงไว้พี่บัวอย่าห้ามเตะ พี่บัวอย่าห้ามเอาเจ้า ขา บัวกับพ่อบัวเลยไปนอนขาหลังบัวเลย แท็กซี่เด้อ เอ้ย ป้าตองสวัสดีครับป้าตอง ป้าตองมาครับเดี๋ยวแวะมาหาป้าตอง ดูขาหลัง ขาหลังบัวไปลาก พายเตอร์เล่นกลแน่เลย เตอร์ใจเย็นลูก มอมแมมอะไรไปเตอร์เองอะ เฮ้ยบัวห้าวบัวห้าว โอ้สุยเตียน เฮ้ยแม่มาบัวแม่มา เฮ้ยรำคาญมันอ่ะ หาวเว้ยหาวเว้ยหาวเว้ย หาวเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบัวหาวแล้วเว้ย เตอร์มาดิเตอร์ พี่บอกว่าไม่ได้กินหรอกไอเตอร์เองอะเดินไปเดินมาเฮ้ยบัววิ่งเลยพี่น้อง โอ้ยแก๊งมาแล้วครับแก๊งมาแล้วแก๊งมาแล้วฟิวนำโดยมิมี่วิ่งไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นบัวใจเย็นลูก ไม่ต้องฟ้าวลูกไม่ต้องฟ้าว โอ้นาโนร้องนะเบอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  หินหินหินเหยียบหินโอ้ แต่ว่า ถ้าได้เงี้ยวเลยเต๋อวะ ยังไม่ได้ฉี่เลย เฮ้ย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  เฮ้ยจ่ออะโจอะโจ นี่คือจอมยุทธเด้นี่ ว้าถึงร้านก๋วยเตี๋ยวโดยใช้เวลาแค่5 นาทีถึงไหมนี่ เก็บไว้เก็บไว้เก็บ ตีกันตีกันพี่บัวบอก บัวมา ดึงไว้ดึงไว้บัวดึงไว้ เตะไว้อย่าบัวอย่าห้ามพี่บัวอย่าห้าม ดึงไว้พี่บัวอย่าห้ามเตะ พี่บัวอย่าห้ามเอาเจ้า ขา บัวกับพ่อบัวเลยไปนอนขาหลังบัวเลย บัวอย่าห้ามบัวอย่าห้ามบัวอย่าห้าม ไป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 บัวอย่าห้าม โอ้ยแล้วตัวบึกเตอร์เนี่ยวะ ไปเตอร์ไป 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 ไปเตอร์ไปสิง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  ไปเตอร์ไป ช้างกับหมารักกัน ไปไปไป ไปเตอร์ไป โอ้ จอมยุทธเด้นี่ โอ้อ้าว อ้าว โอ้เอาลอยหลังจูงลอยดีกว่าเนาะ หลังจูงลอยดีกว่าเนาะ ป่าน บอกแล้วเก็บไปใส่เนาะ
ว่าบอกคิดไปแล้วไม่จริงเลย
ตักแล้วใส่ผมจะเก็บ โดนแล้ว
2 วัน
โดน
โดน2 วันทำอะไรไม่ได้เลย
ห้ำเหรอ
ไม่ โพสต์เมื่อปี58ก็ทันยู ไอ้รูปเป็นรูปเด็ก ไว้เตะสิ
อ๋อ คือหมายความว่าโดนปิดบ่
ไม่โดน ละเมิดทางเพศต่อเด็กอะไร
ห้ามโพส ห้ามโพส
เมื่อปี58อ่ะ เกือบ10 ปีที่แล้วอ่ะ8 ปีที่แล้วอ่ะ
แล้วก็คือลงเรียวอะไรไม่ได้เลย
ลงตอบคอมเมนต์อะไรไม่ได้2 วัน ถึงวันที่9
แต่ยังสร้างรายได้ได้อยู่
ใจ
เราตกใจหมดเลย เดี๋ยวโดนหำบวย
ลบมาคืนไล่ลบเลย
ไอ้ล้านล้านวิวก็ลบหมดเลย
ลบเลย
เออ
ไม่เอาไว้ละ
นาโนมาถึงแล้วนะครับ โอ้โหเดอะฟาสมา จากบ้านเลยแล้ว พายบัวบานนะ บัวบานลงได้ไหม บัวบานลงได้ไหม
elephant ลงได้ บัวบาน FC ไม่ได้ว่าทันยูไม่ได้
อ๋อก็เลยลงแต่บัวบาน
ไม่ลงแต่ Elephant Thailand
แล้วลงไปเป็นแลนด์ ตั้งแต่ปี58อะนะ
เออปี58
เพจนี้เราสร้างปี58เหรอ
ไม่โปรไฟล์ส่วนตัวเลย
โปรไฟล์ส่วนตัวก็โดนนะ
ลบ
แล้วผมก็ไม่เยอะเหรอ
ไปลบออกดิ ไปต้องไปเคลียร์
มันเกี่ยวกับเฟซส่วนตัวด้วยเหรอ
เดี๋ยวดิ ก็โดนมาแล้วเนี่ย
ที่ดังนี่ต้องระวังใช่ไหม
เพราะว่า
กินมันแก้วกินมันแก้ว กินแล้วตดใส่แมว กินมันแก้วกินมันแก้ว กินแล้วตดใส่แมว
ขนาดรูป เห็นมันลงอยู่ลงหมดเลย
รูปเห่าเหรอ
เออย่านอยู่ โอกาสเลย
แต่ของ YouTube มันไม่ขนาดนั้นเนาะ
ไม่ขนาดนั้น
อร่อย เดี๋ยววันนี้จูงใครกลับจูงพี่ลอยไม่กลับบ้าน ไม่รู้ ไก่เนี่ยมันเคลียร์ขี่เดี๋ยวมันเหมือนไก่นี่มา โอเคผมก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ